โมฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกา โมเดินอย่างงาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิ่งยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์ เด้อเด้อเนียงเด้อกบขาขาวเย้ามันลงไป ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาลซบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่ง กันสดโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชัง โกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามาคิดมาปวดใจอยากใส่บาตรพระด้วยพิซซ่าเพื่อว่าชาติหน้าจะได้เกิดที่เยอรมันโธ่แม่สามวัยไม่สนใจคนไทยด้วยกัน แล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในไสโอน แล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ใน ไสโอน ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย สุมหมูกระเทยบ่หูจักนักร้องยิ่งยง พอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสดโป่งฝรัง ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาลซบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่ง กันสดโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชัง โกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน